คุณหมอคะมีงบสองหมื่นทำอะไรดีคะ
อืม ตอบได้กว้างมากเลยนะคะ ถ้างบ สองหมื่น ต้องดูว่าโครงหน้าเป็นแบบไหน ถ้าหน้าเล็กๆ มีปัญหาแบบซูบโทรมแนะนำว่าควรจะต้องเติมเต็มเข้าไปเนาะก็คือเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์นั่นเอง เป็นโปรแกรมพวกกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ให้ผิวมันดูฟูๆเต็มๆเนาะในงบ สองหมื่น ทำได้นะคะ แต่ถ้าคนที่แบบมาด้วยหน้าแบบ volume เยอะมากเลย มีไขมันมีกระเปาะแก้มนะ ถ้ามีงบ สองหมื่น ก็อาจจะแนะนำว่าควรทำให้ใบหน้าเราดูแบบ firm lean เนาะดูแบบกระชับ ไม่มีไขมันส่วนเกิน หรือมีความหย่อนยานเนาะถ้า สองหมื่น ก็จะได้ตั้งแต่ทำเครื่องยกกระชับ เพราะพวกนี้ก็จะช่วยลดไขมันได้ด้วยเนาะเลือกทำเป็นพวกกลุ่มโปรแกรมร้อยไหมก็ได้ ก็จะทำให้หน้าเราดูรูปไข่ดูสวยดูละมุนขึ้น แต่ถ้าใครแบบว่าหน้าก็ไม่ได้ต่อ แล้วก็ volume หน้าก็ไม่เยอะไม่มีความหย่อนความยานเลย แต่ในงบ สองหมื่น อยากดูสวยขึ้นก็คิดว่าการเติมผิว ปรับสภาพผิวเพราะเทรนด์ตอนนี้คือเน้นคุณภาพนะคะ ว่าผิวจะต้องสวยเงาดูสุขภาพดีแม้จะไม่แต่งหน้าก็สามารถมีความมั่นใจได้นะ กลุ่มงานผิวตอนนี้ก็เติมน้ำแล้วก็เติมคอลลาเจนนะคะ ถ้าในงบ สองหมื่น ก็อันได้แก่โปรแกรม Hydro Booster โปรแกรม Revive โปรแกรม Vitran I พวกนี้ได้เลยนะคะ หรือจะเป็นโปรแกรม Sculptra Radiesse ก็ได้